สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการอ่านพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับนะคะ เวลาเราอ่านคำเนี่ย เราจะต้อง มีทั้งพยัญชนะต้น นะคะ พยัญชนะต้น บวกกับ สระนะคะ เพื่อใช้ในการออกเสียงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นคำหรือเป็นพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระล่ะ เราจะอ่านออกเสียงยังไงนะคะเรามาดูพร้อมกัน อย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ เขาบอกว่าพยัญชนะตัวเดียวนะคะ หรือพยัญชนะตัวแรกเนี่ย ให้ออกเสียงผสมกับสระ อะนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้พอพานตัวแรกนะคะ พอพานตัวแรกให้ออกเสียงผสมกับสระ อะ เพราะฉะนั้นจะอ่านว่า พะนะคะ ส่วนตัวนี้มีสระอยู่แล้วก็คือ สระอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า พะ หลังนั่นเอง นะคะ พยัญชนะตัวแรกหรือพยัญชนะตัวเดียวนะคะ ให้ออกเสียงผสมกับสระอะนะคะตัวอย่างต่อไป คำนี้ใช้กฎเดียวกันเลยนะคะ พยัญชนะตัวเดียวหรือตัวแรกให้ผสมกับสระ อะ เพราะฉะนั้นตัวออ่างตัวนี้ให้ผสมกับสระ อะ จึงอ่านว่าอะนะคะ ส่วนตัวนี้มีสระอยู่แล้วก็คือสระอะ เพราะฉะนั้นจะอ่านว่า รัน อะรัน จำไว้ว่าเวลาให้เขียนคำอ่านนะคะ เวลาให้เขียนคำอ่านให้สะกดตรงตามมาตรา นะคะ ตัวถึงตัวนี้จะเป็นยอหญิงก็ตาม เวลาเราเขียนเป็นคำอ่าน ให้สะกดตรงตามมาตรา นักเรียนรู้จักคำว่าอารันไหมคะ อารันหมายถึงอะไรคะ หมายถึง ป่านั่นเองนะคะ อารันหมายถึงป่า ต่อไปไปดูคำต่อไปนะคะ กฎเดียวกันเลย พยัญชนะตัวเดียวหรือตัวแรกนะคะ ให้ออกเสียงผสมกับสระอะ ในคำนี้นะคะ มีตัวไหนที่ไม่มีสระไหมคะ อย่างเช่นพยางค์แรกอ่านว่าสออุนอ สุน สออุนอ สุนทอทหารตัวนี้ ทอทหารตัวนี้มีสระกำกับไหมคะ ไม่มีสระกำกับ เพราะฉะนั้น ให้ผสมกับสระอะ อ่านว่าสุนทะ รีนั่นเอง นะคะ ไม่ยาก สุนทรีทอทหารไม่มีสระกำกับ ให้ผสมกับสระ อะนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนักเรียนพอทำได้แล้วเนาะปอปลาตัวแรกไม่มีสระกำกับให้ออกเสียงประสมกับสระ อะอ่านว่าปะ ตอประตักสระอีอ่านว่า ติ นะคะบอใบไม้ไม่หันอากาศตอเต่า ให้ออกเสียงเป็นแม่แม่กดใช่ไหม เพราะฉะนั้นปฏิบัตินะคะสระอิตัวนี้ไม่ต้องออกเสียงนะคะอ่านว่าปฏิบัตินั่นเอง นะคะ ต่อไป นะคะ อันนี้จะไม่เหมือนกับกฎข้อที่แล้วแล้วนะคะ สอเสือพยัญชนะตัวแรกนะคะให้ประสมกับสระอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสอเสือ อ่านว่า สะ สะมออุดอมุดเราอ่านว่าสมุดไหมคะ ไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าให้ออกเสียงแบบอักษรนำนำพยางค์ที่ตามมาเพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า อักษรนำก็คือหอนำนะคะหอนำอนำเพราะฉะนั้นสมุด นะคะให้ออกเสียงแบบอักษร นำเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า สมุดนั่นเองต่อไปมาดูที่คำว่า คำนี้นะคะ พอพึ่งนำหน้าผสมกับสระอะอ่านว่าพะ นะคะคำต่อมาให้ใช้เป็นอักษรนำก็คือ ลิดเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่าผลิตนะคะนักเรียนดูไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆพยายามทำความเข้าใจนะคะ ต่อไป คำคำนี้นะคะสามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งหมด3แบบนะคะแบบที่1คือ คัน นะ นา แบบที่2อ่านได้ว่า คะ นะ นา นะคะและแบบที่3อ่านได้ว่า คน นะ นา นะคะคำคำนี้เนี่ยจะสามารถอ่านได้ทั้งหมด3แบบนะคะไม่มีแบบไหนผิดและมีความหมายเดียวกันนะคะ ต่อไป คำนี้ล่ะอ่านยังไงดีไม่มีตัว ไม่มีตัวสระเลยอ่านยังไงดีนะคะเขาบอกว่าตัวบอนะคะตัวบอที่ไม่มีรูปสระกำกับให้ออกเสียงผสมกับสระ อเพราะฉะนั้นตัวบอตัวนี้ให้ออกเสียงผสมกับสระบอสระอก็คือบอ รอโอมอรม เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า บรม นะคะ บรม อ่ะ ต่อไป มีตัวบอให้ผสมกับสระอ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า บริสุทธิ์ อ่ะ นักเรียนลองอ่านตามครูนะ คิดตามครูว่าคำคำนี้ควรจะอ่านว่ายังไงนะคะ อ่ะ ต่อไป มีตัวบอเหมือนเดิม บอใบไม้ผสมกับสระอ อ่านได้ว่า บอ ริ ริอะไรคะ บริหารนั่นเองนะคะ ไม่ยาก เป็นคำศัพท์ที่เราพบเห็นได้ในชีวิตเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปบอใบไม้ตัวเดียวให้ออกเสียงผสมกับสระอ ก็คือบอริจานะคะ อย่าลืมว่าเวลาเขียนคำอ่านนะคะ ให้เขียนตรงตัวสะกดเนี่ยตรงตามมาตรานะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับนะคะ และมีตัวรอเรือตามเนี่ย ให้ออกเสียงผสมกับสระอ และตัวรอเรือที่ตามมาให้เป็นตัวสะกดมาตราแม่กนนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างจอจานรอเรือสองตัวนี้พออยู่รวมกันปุ๊บนะคะ จอจานก็คือตัวแรกเนี่ยให้ผสมเสียงกับสระอนะคะ ส่วนรอเรือให้อยู่ในมาตราแม่กน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำว่าจรนั่นเอง อ่ะ ต่อไปเหมือนคำว่าจรเลย พอพานตัวแรกให้ผสมออกผสมกับสระอ รอเรือให้เป็นตัวสะกดมาตราแม่กน เพราะฉะนั้นอ่านว่าพรนะคะ พร ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ และมีตัวรอเรือตามเนี่ยนะคะ พยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ และมีตัวรอเรือตาม ให้ออกเสียงผสมกับสระอ ออกเสียงยังไง ก็จะเป็นทอทหาร ผสมกับสระอ ก็คือทอนะคะ ตัวรอเรือที่ตามมาออกเสียงผสมกับสระอะ รอเรือที่ตามมาให้ออกเสียงผสมกับสระอะ ก็คือทอระพีนะคะ ทอระพีนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้ง่ายมาก เรียกว่าสระโอลดรูป เคยเรียนกันแล้วตั้งแต่ประถมนะคะ สระโอลดรูป เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านได้ว่า หง นั่นเองตรงตัวเลย หง หอโองอ หง นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำนี้นะคะ เป็นพยัญชนะสองตัวเรียงติดกัน ให้ออกเสียงเป็นสระโอ หรือเรียกว่าสระโอลดรูปนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้กอไก่กับดอชฎาอ่านว่า กดนะคะ กดนะคะ ง่ายมากๆ ต่อไปคำนี้ทุกคนอ่านได้แน่นอนนะคะ รอเรือและถอถุง อ่านว่า รถนะคะ รถที่เราขับนี่แหละนะคะ ต่อไปคำนี้จะอ่านยังไงดี ไม่มีตัวสระให้เราสะกดเลยนะคะ เขาบอกว่าคำที่มีสระหลายเสียงปนอยู่นะคะ อาจจะมีสระอะ สระโอ สระอ คือมีหลายสระเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านได้ว่ากลอหันมอม้า อ่านว่าอะไรคะ แยกเป็นสองคำ กำนะคะ กอะมอกำ มอม้าตัวนี้ให้ออกเสียงผสมกับสระอะ เป็นกัมมะกรนะคะ กัมมะกร ต่อไปคำนี้อ่านยังไงคะ แบ่งเป็นสองคำเหมือนเดิม ตัวตรงกลางให้ผสมกับสระอะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านได้ว่า ทศสะพร ทศพรนะคะ ทศพร ต่อไปนะคะ ต่อไปคำนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ คำนี้อ่านได้ว่า วลอหัน สะกดด้วยนอนเนน อ่านได้ว่า วัน นอนเนนตัวนี้ให้ผสมกับสระอะ วันนะ ส่วนตัวที่สามอ่านว่า พร นะคะ วันนะพร ต่อไปคำนี้งองูเยอะเลย อ่านยังไงดี ให้เราแบ่งเป็นคำก่อน พิศวง งง งวย อ่านได้แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็น พิศวงคำนี้มันเป็นอักษรนำถูกต้องไหม หอวอโองอวง ให้ใส่จุดตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าเป็นอักษรนำนะคะ งงและงวย อ่านจบงงงวยกันเลยทีเดียวนะคะ พิศวงงงงวยนั่นเอง ต่อไปคำนี้อ่านได้สองแบบถูกต้องไหมคะ เราอ่านได้แบบไหนบ้าง แบบที่หนึ่ง เราอ่านได้ว่า ตา กับ กลม ถูกต้องไหมตากับ กลม แบบที่สองเราแบ่งได้ยังไงคะ แบ่งเป็น ตาก กับ ลม นะคะ ตากกับลม เพราะฉะนั้น อยากรู้ว่าแบ่งยังไงให้ดูที่บริบทของประโยคนะคะว่าเราต้องการจะสื่อแบบไหนเช่น เธอไปนั่งตากลมอะไรตรงนั้น นะคะ หรือ เธอนั่งตากลมอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นดูที่บริบทของคำว่า เราต้องการจะอ่านให้มันมีความหมายแบบใดนะคะ อ่ะ คำต่อไป อ่านได้ว่ายังไงคะ อ่ะคำนี้อ่านได้ว่า กล ลวงนะคะกล ลวงนั่นเองนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราแบ่งอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ได้ความหมายถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแบ่งให้ถูกต้องนะคะ อ่ะมาถึงงานของเราในวันนี้มีทั้งหมด5ข้อง่ายๆสั้นๆเขียนสั้นๆนะคะลงในสมุด มีทั้งหมด5ข้อให้เขียนเป็นคำอ่าน นะคะเขียนเป็นคำอ่านของคำต่อไปนี้ นะคะเขียนให้เรียบร้อยลงในสมุดนะคะจากนั้นถ่ายรูปลงในอัลบั้ม นะคะเอาหน่าส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างนะคะ อ่ะใครมีปัญหาจะสอบถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ